มาดีย่า
นอนนี่ย่า
ไอ้อ้าว
อุ้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งนานซะก่อนพี่น้องเบิ่งนานแม่ครัวเด้อมื้อนี้เด้อ
โอ้อยากเห็น
เบิ่งแน่เบิ่งแน่ เออ เอาเอาแนะนำเมนู
เดี๋ยวสิมาเฮ็ดไอ้ตำแจ่วหนึ่งปลานะจ๊ะหนึ่งปลานี่แบบเป็นเมนูโปรด
อืม
อีพ่อเลยจ้ะปลากะอีพ่อไปหามาให้
ผู้นั้นยิ้มบ่ได้มันเจ็บปาก นั่นแหละ
น่ะ
ปลาเฮากันหนึ่งเรียบร้อยเลยเด้อจ้ะนี่
อืม ปลาหนึ่งครับปลาที่เขาไปตกมาแล้วครับ
เหลือแต่ตำแจ่วนะ
เอา
ปลาเนาะ
ขัว
แซ่บมาก
ขัวพริกเลยลูก
ผู้นี้มันตาเนี่ยผู้นี้น่ะ
มันตาก็บ่ขึ้นมั้งเนี่ย
ได้สนิทเหรอจ้ะ
มันตาก็บ่ขึ้น
ยังคิดตายแล้ว
อันนี้อันอันนี้ส่วนความคิดส่วนตัวบ่เห็นด้วยแล้วกันไปเฮ็ดให้เจ้าของเจ็บนะแต่ว่าแพ้แพ้เสียงพี่น้องเขาเจ้าสามเสียงผมเสียงเดียวสู้เขาบ่ได้ <laughs> เนี่ยเห็นหน้าไม่ได้ขำทั้งขำทั้งเลือดตน แต่มันเพิ่นอยากงาม พุ่นน่ะ
บอกว่าผู้หญิงอย่าอยู่เฉย
เออไหวเออ
เอาให้เจอรี่แล้วลูก
อ่า
หม้อคือดำแต่ว่า อันนี้เขาจะ
หม้อสำหรับคั่วเนาะ
เขาจะคั่วใบมะกรูดครับมัน ใส่หลายปานนี้บ่ใบมะกรูด
มันค่อยหอม
โอเค
มันใส่เยอะแบบนี้ตลอด
อืม
อีพ่อมักแจ่วมาก
อันนี้ก็เป็น เมนูโปรดที่พ่ออ่ะ เอาก็ใส่
เอาอย่างแห้งๆนะ
ไวน์กูดลงไป แล้วก็ไป เฮ็ดให้มันแห้ง
น้ำพริกหนุ่มกันภาษากลางกับน้ำพริกหนุ่มเนาะ
ตำไปเลย แก้วนี่กินไม่เบิดที่พ่อกินหามื้อเลยนี่
ของหมักเนาะ
มากคัก
คันว่ามีแก้วนี่บ่กินข้าวเลยอีพ่อ
อันนี้เป็นเป็นสูตรของเราเองเนาะพี่น้อง
สูตรมั่วแต่อร่อยมาก
เอาอย่าง
ก็ไอ้เครื่องปรุงก็บ่มีหยังนะครับมีแค่ปลาแดกบ่ปลาแดกผงชูรส
ปลาแดกผงชูรสแล้วก็เราก็ชิมเบิ่งคันมันเผ็ดเกินไปหรือถ้าเรากลมกล่อมก็เพิ่มน้ำตาลกับพวกบักนาวแต่บักนาวนี่ใส่แน่นอนเลยจ้ะ
พริกนี่เขาจะให้เป็นพริกหนุ่มครับพริกหนุ่มจะบ่เผ็ดคัก ถ้ามีพริกหยวกเผาใส่ก็แฮ่งดีครับเพื่อลดความเผ็ดลงไปเพิ่มปริมาณแต่ว่าลดความเผ็ดลงไป
นะเอาพริกเหยือกเขาเคยเผาอยู่เทื่อนึงอร่อยมากบ่ค่อยเผ็ดเท่าพริกอันนี้นำ
อืมมันสิพอดีแซ่บอันนี้มันเผ็ดจี๊ดเลยเด้อ อ่ะลองติดตามพี่น้องกินข้าวแลงนำกันครับ
อืมมาเลยจ้า
เดี๋ยวของผู้เฮ็ดได้กินได้บ่ล่ะ
<laughs> กินไม่ได้
กินบ่ได้เด้อ
ให้อีพ่อแล้วซิม
โอ้ปากเริ่มจุยออกแล้วเว้ย งามอยู่งามอยู่ แต่เบิ่งตอนแผลแผลหายพี่น้องเออมันเซาอักเสบเนาะ มันคือเบิ่งทั้งข้างเลยประมาณคนละคนเอ้ย คักแท้
ตาก็สิรู้ว่าติ
เฮ็ด เฮ็ดดังได้ตาน้ำจ้ะของแถม
อืม
ตาติดเป็นสาวญี่ปุ่นเลยอะ
มาตักปลาลูก
ไปตักปลา ปรุงได้บ่มัน
โอเคเสร็จแล้วเราก็จะปรุงเลย
ใส่อะไรบ้าง
ใส่ผงชูรสนะไม่มีช้อนเราก็กะเอาเลย
โอ้เทลงเลยป่ะ เบื้องหน้าเลยพี่น้อง เบื้องหน้าแม่ครัวได้ดีเด้อ
ปลาแดก
คือสิบ่มีไผเฮ็ดคลิปแนวนี้ดอกว่า
อร่อย อร่อยมาก
แม่ครัวป่วย
อร่อยไม่หยุดจำสูตรไม่ได้ ไปเรื่อยๆจ้ะ
อันนี้แค่มื้อเดียวเลยเนาะ มื้อเดียวผ่านมาได้มื้อเดียวพี่น้องของพันเริ่มดีขึ้นแต่ว่าของเพียนเริ่มแย่ลง บวมปลาปิดเลย นะ หันมาดู อืมมื้อสุดกับเปล่าตาล
จ้ะ
โอ้ย เอาพี่น้องกินข้าวแล้วกันครับ
มันมันตึงนะ
มะนาว
เดี๋ยวฉันลองให้อีพ่อไปเฮ็ดอยู่จ้ะพ่อว่าให้แต่ลูกนี่รอพ่อไปเฮ็ดเลย
ไม่เห็นเลย
ไม่เอา
เรียบร้อยพี่น้องมาเนี่ย แซ่บ <coughs> ซีมันหันย่างแซ่บเลย ไปพี่น้องกินข้าวกันข้าวมันครับ มาครับพี่น้องมามาเนี่ย
มาเด้อจ้าบัดนี้มากัน
โอ้ย เบิ่งแนวกินเพิ่น กินข้าวต้มนี่ล่ะมื้อเจ้า
อืมแซ่บกว่าเจ๊ข้าวต้ม
อ่ะน่าชิมเลย
ไปกินไปได้กินยากเนาะ
เดี๋ยวเดียวกินแห้งแท้
อืม
แต่ที่ต้นจัดแต่สุ <laughs> นี่โอ้ยได้ไฮเอา แอบมาแอบมา
เดี๋ยวก็หายแล้ว
อืมอร่อยมาก
อืมแอบจ้ะ เมนูเด็ดพี่น้องมาเลย นี่เลย ตำเกี๊ยว
ใครแอบกินปลา เจ๊เหรอ
อืม
ปลาเดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเราจะไปตกปลาอยู่พี่น้องผมจะไปตกปลาอยู่แต่มันทายยากไหมมันเป็นริ้วเนาะ ทายไอ้ตกริ้วครับมันจะตกยากจักหน่อย มันจะทายยากจักหน่อย
ตรงนี้หาจังหน่อย
มาพี่น้องมากินข้าวกันครับมาเนี่ย ปิดไฟก็บ่เห็นอีก เสียงบ่พอ กับข้าวใหม่ฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย เขาตุ้ยเอา คุยเลย
มันจะมาเจียวแห้งนี่พอคุยเอาเลย
อืม แซ่บอีก
เป็นไงเจ๊ผักเคี้ยวได้ไหม
อ่ะ
ไม่กินน้ำพอป่ะ อื้อหือ
อืม
แน่ละ
แซ่บพี่น้องแซ่บมาเด้อครับมาเด้อ ปลาแบบกินบ่ต้องยอมแล้วครับปลาเขาหลาย
ตาปลาไว้ได้ไหม
อืม เดี๋ยวฮ้อนเอามัน ยิ้มแห้งกับบ่ได้ <coughs> อ๋อคือกินตาปลาวะ
บำรุงตาอะ
บอกกินกัน
เอ้ยวางแสงไฟข่อย
อืม
ฟังเสียง
ไม่วางแสงไฟ
กินด้วย เสียงมันบ่อยากพอปานใดวะเสียงมัน เกี้ยงอยู่วะ ม่วนผักใส่พี่น้องมัน
มันกินมา ได้อยู่บ่
อะไรอ่ะ
ยำมา
ฮะ
ยำ
อืม
แซ่บเด้เฮ้ย
แซ่บไหม
แต่แซ่บแต่
หยุมใส่เลย
อืม แบบ ไอ้รสชาติจากปลาที่พ่อคุยนิดนึง
ปรุงแบบว่าได้ซิมนะนี่
อืมครับ กินลำบากกว่าหมู่กันผู้นี้แหล้ว
อืม
ตัวน้ำปลา
คักอยู่คักอยู่
พ่อมากินบะต้นยำ
เด็ดเด็ด บ่ต้องยอมเลยตักเลยเลยลูก ปลาเอาหลายเต็มตู้เย็นมึง แล้วมื้ออื่นพ่อก็ไปอีก ฟังกันเด้อ
เบิดแล้ว
สามร้อย
เบิดแล้วปลา
คาคัน ฮะ
เบิดแล้วปลาเจ้า ในตู้เย็น
ไม่ใช่เบิด
อ่ะ
กินทุกมื้อเนาะ
<coughs> ให้คนหลายอยู่บ่ ให้พลังเหมือนจักตัว
จากตัว
มันสี่ตัวผมบ่เนาะ
สองกับซุ้มปลาน้อยมาบ้านเนาะพร้อม
นี่
อืมกระเทียมกระเทียม
ปลาโล
มันบ่รู้ผู้ใดอีก
อืม
เจ้าว่าให้ซุแม่
ผักม่วนใส่
ไม่พ่อแรงนะพ่อแรงนะ
อืม
เพื่อก่อน
พ่อแรงนะ
เจ้าให้นายแดง
อืม
อืม
ให้เบาเดือนเลยตัวว่าซีหาตัวเด้อมือ
หันละ เจ้าก็จงไว้สองตัวก็เฮ็ดกินมื้อนั้นแล้วก็นี่เด้ตัวที่สอง
อืมขี้มูกเริ่มไหลแล้วเด้อมันนี่เด้อ ปลากระแซ่บแซ่บปลาน้องเนี่ย มันบ่ขาวเนาะ
อืมค่ะ หนาใช่
กระเทียมกระเทียม คุยใส่เลยครับกระเทียม
ปลาหวานนะว่าข้าวครับ
อืมเนื้อหวาน
บอกว่า
แห้งกินพักด้วยแห้งดี
บอก
อืม
มันเป็นระยะในเจ้า
มันเอเลี่ยนบุกโลกดิ ขนาดอันนี้ ตอนแรกว่าจะมาเจ้าของจำว่าได้วันนี้ไปสแกนโทรศัพท์โทรศัพท์ว่าสแกนหน้าเลย จำหน้าให้มาได้
คือเอาอะไรแล้วคือเอาอะไรเอาว่าไงแอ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 จะไปกันเอาแอเอาแอแอ ได้กินข้าวได้อาปากบ่
หน้าปากนะ
ได้บริหารปากบ่ ต้องหันพากันนอนเงียบ
อื่นกลับมาก็ประทองอีก
อืมยังมือสอบมาก็อ้อแออีกแล้วที่มันเนี่ย
เมื่อเช้าแห่งออแอคัก
อืมเด็ดเด็ด เอาคำสุดท้ายพี่น้อง เดี๋ยวคนในใจกินเขากันครับ ก็ดีคือเอาตะมองแตบๆนะครับ ตักเอาดีๆตักเอาส่วนเอาหนังท้องมันมันมันแตบมันทั้งหลาย คุยพี่น้องคุย ไม่ต้องยอมครับ อืม หนังท้องมันนี่หรอวะ โอ้ยเอาก้างออกให้ในมันดิพี่น้องเลย
จักอันนั่น
หลายอันเนี้ยเลย
พี่บ่
อืม
โอ้บ่เห็น
อืมหนังท้อง
โอ้เสือง่ายฮะ
อืม เนี่ยเรากินแซ่บพี่น้องเลย <coughs> ลวกผักหนึ่งปลาตำแก้วครับ แซ่บบ่คุณ
แหบ
อืม
นี่เสียงแหบน้ำลูกอ่ะ
เมื่อกี้ก็เถอะข้าคอสิดอกเจ้า <laughs> เอาเอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเนาะขอบคุณท่านที่ให้กำลังใจ เดี๋ยวรอเบิ่ง สองสาวนี่สิเป็นยังไงครับ
อีกสองมื้อแล้วอัปเดตอาการนะ
อืมรออัปเดตครับผม ขอบคุณ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ